โรคหลอดเลือดในสมองแพทย์มีวิธีวินิจฉัยได้อย่างไร ในปัจจุบันมีวิธีการตรวจวินิจฉัยที่มีประสิทธิภาพ และสามารถบ่งชี้ถึงตำแหน่งของสมองและหลอดเลือดที่ผิดปกติ รวมถึงภาวะและสาเหตุที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดในสมองได้ ซึ่งแพทย์จะมีวิธีการตรวจวินิจฉัย ดังนี้ ตรวจร่างกายและทดสอบสมรรถภาพด้านต่างๆ เช่น การมองเห็น การพูด การรับความรู้สึก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กำลังของกล้ามเนื้อ อาการชาบริเวณต่างๆ และปฏิกิริยาการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ตรวจความดันโลหิต ผู้ป่วยมักมีความดันโลหิตสูงหากเส้นเลือดในสมองแตก หลังจากนั้น แพทย์จะส่งตรวจเพิ่มเติม เพื่อบ่งชี้หาตำแหน่งของสมองและหลอดเลือดที่ผิดปกติ รวมถึงภาวะและสาเหตุที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรือภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบตัน ด้วยวิธีการดังนี้ 1. ตรวจเลือด แพทย์จะเจาะเลือดผู้ป่วยเพื่อตรวจหากลไกการแข็งตัวของเลือด ระดับน้ำตาลในเลือด หรือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่อาจส่งผลให้เกิดเส้นเลือดในสมองแตก 2. ตรวจเอ็กซเรย์หลอดเลือดสมอง แพทย์จะฉีดสารย้อมสีเข้าสู่เส้นเลือด จากนั้นจึงฉายภาพเอ็กซเรย์ส่วนศีรษะเพื่อหาจุดที่เส้นเลือดในสมองแตกหรืออุดตัน 3. ตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ใช้รังสีจากเครื่องซีทีสแกนฉายไปยังบริเวณศีรษะ แล้วสร้างภาพออกมาด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยลักษณะและตำแหน่งที่เส้นเลือดในสมองแตกหรืออุดตัน 4. ตรวจด้วยเครื่องสร้างภาพจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ MRI สแกน การตรวจคล้ายกับซีทีสแกน แต่เครื่องจะสร้างภาพจากสนามแม่เหล็กที่ส่งคลื่นไปรอบๆตัวผู้ป่วยในขณะตรวจ และภาพที่ออกมาจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่า CT สแกน 5. ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ด้วยการติดขั้วไฟฟ้าบริเวณหน้าอก แพทย์จะตรวจหาความผิดปกติผ่านทางจอภาพที่แสดงจังหวะการเต้นของหัวใจ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เกิดเส้นเลือดอุดตัน หรือเส้นเลือดในสมองแตก 6. ตรวจหลอดเลือดใหญ่ที่คอ เป็นการตรวจการไหลเวียนของเลือดในเส้นเลือดบริเวณลำคอที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง ด้วยการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง 7. ตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง เป็นเทคนิคการใช้คลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงสร้างเป็นภาพหัวใจ แพทย์จะศึกษาและวินิจฉัยการทำงานของหัวใจจากภาพนั้น ซึ่งอาจพบความผิดปกติที่เป็นสาเหตุสำคัญของเส้นเลือดอุดตัน หรือเส้นเลือดในสมองแตก เชื่อแน่ว่า คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่อยากจะประสบกับการเป็นหลอดเลือดในสมอง เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้ว โอกาสที่จะกลายเป็นคนพิการหรือเสียชีวิตอย่างทันทีทันใดค่อนข้างสูง ควรที่จะหาวิธีป้องกันโดยการทำให้หลอดเลือดเป็นปกติ ไม่มีสิ่งอุดตัน ลองศึกษาเรื่องเอนไซม์จะช่วยบำบัดรักษาได้อย่างไร หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube